แผนมายืนยืนระยะให้ครบสามยกอะครับ เพราะว่าเพราะว่าพี่เขาก็หมัดหนักก็ก็รู้ๆอยู่ครับว่าหมัดหนัก
ก็ รู้อยู่ว่ามันหนัก
ใช่ครับ
สองยกแรกไม่ออกอาวุธเลยนะ
ครับ แล้วก็ก็เช็คระยะพี่อยู่ว่าว่าพี่เขาจะออกแบบไหนครับ
เออ
ต่อยให้เขาแก้เกมเอง
โอ้โห ยกสามนี่มันยังไงอ่ะ
ก็
อาวุธเราอ่ะ
ก็สองยกก็จับทางพี่อยู่ได้แล้วครับ แล้วก็
อ่าอ่า
เราอาจารย์กุ้งก็สั่งให้เดินดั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 นครับ
โอ้โหฉายเลยนะสามสี่ห้าฉายเลยนะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างบอกได้เลย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าพวกเขาก็คอยสนับสนุนมาตลอด
อ่า อ่าอ่า
จนจนได้เป็นแชมป์ครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
พอแล้วครับพูดวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็มาแสดงความยินดีด้วยครับเพราะเด็กคนนี้เขาเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ โอ้โห
เฉพาะเข็มขัดก็จำไม่ได้แล้วต้องต้องมีสี่เส้นห้าเส้นแล้วครับเขาเขาเขาเก่งสมชื่อครับ
ครับผม
เขาต่อยกันไปเขาแก้เกมเองถามแค่ยกไหนแล้วก็แค่นั้นเองครับ
เออ ครับผม
เขาต่อยเขาแก้เกมบนเวทีเขาเขาเก่งยอมรับว่าเขาเกิดมาเพื่อต่อยมวยจริงๆเด็กคนนี้นะครับ
ถามถามเขาดูดิว่า
ผมยอมรับ
พี่วุฒิลองถามเขาดูว่าน้องเนี่ยเขาอยากเจอใครเอ้ามีไหมในใจอ่ะมีไหม
ก็ มีไหม
อยากเจอใครร้อยห้าปอนด์เนี่ย
ไม่นะเด็กเด็กเด็กคนนี้เขาพร้อมต่อยทุกตัวทุกถ้าแบบออกมาแล้วก็ประกบออกมาตัวสีครับก็ขอบคุณครูกุ้งนะครับ
อ๋อ เออเออ
คมเพชรเขาก็
ครับผม
แต่ต้องขอบคุณกุ้งครับแต่ถ้าถ้าไม่มีกุ้งก็ไม่มีผมแบบนี้ครับ
สร้างมา ไม่มีวันนี้ครับ ไม่มีวันนี้แน่นอน
เอาละครับเอาครูวันนี้เนี่ย
วันนี้สมหวังหน่อยเมื่อวาน
ก็ ก็เราก็สอนมาได้อย่างใจครับ
ครับผม
ตั้งใจว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำได้อย่างใจครับ
โอ้โห
เพราะเด็กคนนี้มันมันสอนแล้วมันจำง่าย
ครับผมร้อยร้อยห้าปอนด์ตอนนี้เข็มขัดแชมป์มันเหลือที่ไหนบ้างครับที่ยังไม่ได้เดี๋ยว
ก็มีอันไหนก็ได้หมดนะครับสู้ได้ครับ
เหลือที่ไหนบ้างยังไม่ได้อยากได้ที่ไหน
ร้อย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 สามร้อยสี่ร้อยห้า
เฮ้ยได้หมดเหรออยากอยากได้ที่ไหนตอนนี้อยากได้ที่ไหน
ได้ได้
ก็อยากได้เวทีมาตรฐานอย่างอื่น
เออที่ไหนที่ไหน
ราบเนินครับ
เอาละครับราชดำเนินได้ราชดำเนิน
ครับ
ราชดำเนินมีโอกาสได้ชิงนะพี่วุฒินะ
เขามีจริงเขาเวทเขายังไม่เต็มครับ
เออ
เขาน้ำหนักร้อยสองร้อยสามเขาก็ทำทำได้
อ้อมน้อยก็ได้ครับ
โอ้ร้อยสองร้อยสองช่องเจ็ดสีได้ไหมเนี่ย
เออ
ได้
โอเค.